ก็คือมีวันหยุดของเราอยู่1วันนะคะ เมื่อวานมีคนแอบสั่ง โรงเรือน <laughs> แอบสั่งโรงเรือนนะคะ โดยใช้ชื่อเราเอง เราก็งงว่าใครเป็นคนโทร มีของมาส่งครับอะไรอย่างเงี้ย เราก็ตกใจมาก อันนี้จะเป็นโรงเรือนขนาดเล็กนะคะ สำหรับคนที่แบบว่าพื้นที่ในบ้านแบบจำกัดอะไรประมาณนี้ก็จะเป็น
มันเล็กนิดเดียว
ตามในรูปมันก็จะเป็นทรงสูงแบบนี้ค่ะ ก็จะเป็นทรงสูงแบบนี้ก็ถ้าใคร สนใจก็สั่งได้จากที่ไหนเธอซื้อจากไหนมา
Shopee
อ๋อจากใน Shopee นะคะ ก็ search ดูได้เลย เดี๋ยวมาดูว่ามันจะแบบว่าออกมามันจะเป็นยังไง เพราะว่าพื้นที่เรามันจำกัด <laughs> แต่ต้นไม้มันเยอะมาก
เขาจะหาซื้อแค่ชั้นวางต้นไม้ กดไปกดมาเป็น
ก็คือไม่เคยมีความคิดว่าอยากจะซื้อลู่วิ่งไว้ออกกำลังกาย แต่เราก็ห้ามไม่ให้ซื้อลู่วิ่งนะคะ อะไรคืออะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ลู่วิ่ง ก็จัดแม่งไปเลย
แล้วก็ซื้อชั้นวางต้นไม้เฉยแต่มันหาไม่ได้กดไปกดมาเอ้าเป็นอันนี้เฉย แต่ของเขาไม่ได้ส่วนลดไงเขาก็เลยไปสั่งในของเธอตอนเธอหลับ คุบแม่ คุณช่วยทำ ช่างใหญ่ ยังไงต่อ สู่ช่างใหญ่มาเอง สูง5 ชั้น 193 เซน ดีงามไหม <laughs> ลำบากคนช่วยอ่ะ ผ้าคลุม ใกล้เสร็จแล้ว รูรุงรังวุ่นวาย สูงกว่าคน เออ งดงาม Thank you นะ <laughs> โอ้ <laughs> อะไรนะ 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 <laughs> ลำบากคนอื่นนัดบอกลำบากกู <laughs> เอออันนั้นม้วนไว้ เพราะว่าเราไม่ได้ต้องอบอะไรมากมายเราแค่หาที่ตั้งต้นไม้เฉยๆมัดไว้เลยเธอ ขอบพระคุณ นี่ หาที่ตั้งต้นไม้แต่ว่าเยอะหน่อย5 ชั้น ไป ขั้นตอนสุดท้ายเสร็จแล้วไม่ตะไคร้นะเจ้าตัวเธอ 2 3 4 5 5 ชั้นมัดไว้ด้วยเจ้าแล้วต้องหา เก็บงานเก็บงานมัดผ้าคลุมไว้ เราต้องหาอะไรมาถ่วงเนี่ยอะไรถึงจะเซบ้านเรารุนแรง <laughs> ไว้กลางแจ้ง อย่ามันเป็นสีได้แต่ถ้าไม่ซีก็ไม่ต้องอะไรทำไว้ได้ บ้านเราอยู่ในร่มไม่มีอะไรมากมาย อ้าวมุดตัวเข้าไปหรอ ความสามารถคือทำได้แล้ว ลำบาก แต่ก็ต้องทำให้เราด้วย
ก็คือถ้าคนที่แขนยาวๆก็อาจจะ
สภาพ เย้ เออดี เสร็จแล้ว เสร็จแล้วเรียบร้อย
มาใกล้
แต่ถ้าเราจะอบต้นไม้เราก็ปล่อยลงมา แล้วก็รูดซิปไปเลยจ้า อบต้นไม้ให้รากงอก นี่เรียบร้อย ปิ้ง5 ชั้น วันนี้ ที่วางต้นไม้เราเสร็จแล้ว เราปลุกคนมาช่วย ตั้งแต่เช้า นางจะบ่นไหม
มาดู อันนี้มันจะเป็นโรงเรือนแบบขนาดย่อมประมาณแบบแค่นี้เองอะ
เห็นไหมบ้านเราวางได้
มันก็เลยจะเหมาะสำหรับคนที่
พื้นที่น้อย
พื้นที่จำกัด อันนี้ที่เราสั่งมา ไม่ใช่เราสั่ง เธอสั่งมา
เราเข้า Shopee ตอนเขาหลับแล้วเราก็ไปสั่ง
มันจะเป็น 5 ชั้น
นี่
เริ่มจากชั้นล่าง เข้ามาใกล้ๆดิ วางแบบต้นไม้ที่แบบไม่ต้องสูงมาก ก็จะเป็น1ชั้น 2ชั้น 3 แล้วก็4 แล้วก็5 ส่วนชั้นที่5มันจะสูงหน่อย วางต้นไม้ได้เยอะวางต้นไม้สูงๆได้
วางโป่งๆ ใช่
ก็ถือว่าโอเค
เห็นไหมเราวัดแล้วก่อนที่เราจะสั่งว่ามันสั้นๆเล็กๆมีพื้นที่นิดเดียว
มัน
<laughs> แหมทีนี้ก็จัดต้นไม้ต่อ
ทำเองเลย จากพื้นที่ของเราที่ปกติส่วนเล็กๆน้อยๆของเรานะคะ มันจะเป็นแนวแบบว่าแนวยาว ซึ่งมันจำกัดมาก ก็เลยต้องเอาต้นไม้ที่เรามีออกมาก่อน แล้วก็เอาโรงเรือนวาง มันจะได้แบบ จากพื้น ช่วงนี้มันก็จะ ยาวขึ้นประมาณนี้ ไม่มีอะไรเข้าไปอีก
เดี๋ยวเสร็จแล้วเราก็บำรุงกันหน่อย นี่ เพื่อนเราแนะนำมาปุ๋ยหลอดเกาหลี นี่เห็นไหม
ไหนขอดู
ปุ๋ยหลอดเกาหลี ก็คือเสียบได้เลยเนี่ย
เป็นปุ๋ยที่ใส่ต้นไม้นี่เหรอ
ใช่ เนี่ยใบเหลืองอะไรเนี่ยเราก็มาดูกันว่ามันจะดีขึ้นไหมเร่งรากเร่งอะไรเนี่ยใบเหลืองอะไรเงี้ยแล้วก็ปักไปเลย
อ๋ออย่างนี้
ปุ๊บ
ยังไง
ปักไปเลยเดี๋ยวมันก็จะทยอยให้เอง
แบบนี้
ใช่ ต้นไหนที่รากแบบมันอยู่ตัวแล้วอะไรเงี้ยเราก็ปักได้เลยแต่ไม่ใช่ว่าเพิ่งเปลี่ยนกระถางมาแล้วก็ปัก ปักไปสองต้น
เช่น
อันนี้ ใบมันไม่ค่อย ก็ให้ไปเลย
เดี๋ยวดู ก็ทิ่มลงไป
เพื่อบำรุง ไม่ต้อง